โดเนทค่าขนมให้หนูที่ QR Code ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
19 กรกฎาคม 2566 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ตลาดเซ็ตบวก 6.53 ครับอยู่ที่ 1535.30 แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ ง่ายๆเลย 1510 นะแนวต้านจะเป็น
ใช่
1541 ครับถ้าเบรกได้ก็จะเป็น 1565 ครับสำหรับเซ็ตนะครับรุ่น rebound ที่นี่แหละ 1565 นี่แหละ
แล้วก็เซตมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 4.4 หมื่นล้านบาท แรงซื้อมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ธนาคาร พลังงาน ICT ส่วนแรงขายมาจากกลุ่มการค้าปลีก อสังหา แล้วก็การเงินค่ะ
ครับตัวที่หนึ่งนะ
ค่ะ
JDF
JDF ราคา 2 บาท 14 สตางค์ บวก 8 สตางค์ค่ะ
วันนี้ JDF ดันขึ้นไปที่ 2.18 แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 2.14 นะครับ
14
มี volume เข้าทยอยเข้าเหมือนกันนะ ถ้าดูตามภาพรวมแถวนี้นะครับ ถ้าดูตรงนี้ ต้องไปดู Time Frame Day ครับ ทรงเป็นยังไงครับ จุดต่ำสุดจะอยู่ที่ 1.97 นะครับสำหรับ Time Frame Day ไปรอเบรกที่ 2.18 นะครับ น่าจะได้นะครับ
ค่ะ
รอเบรกที่ 2.18 แล้วก็จะมีเบรกใหญ่อยู่ที่ตรงนี้ครับ 2.70 นะครับ ก็ลุ้น rebound นะครับสำหรับ
ค่ะ
JDF ครับ
JDF เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 8 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 28 สตางค์ค่ะ
ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ทีม
ทีมราคา 5 บาท 80 สตางค์ บวก 25 สตางค์ค่ะ
วันนี้ทีมขึ้นแท่ง action ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะลุ้น rebound กลับนะครับ เพราะว่าหล่นลงมาเยอะแล้วนะครับ
ใช่
มา sideway down อยู่ข้างล่างนะครับ สะสมอยู่นะครับ ขึ้นไปสูงสุดปีโดดด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
5.80 ครับ Time Frame Day จะเป็นทรงลุ้น rebound เพราะว่าจุดต่ำสุดของเขาจะอยู่ที่ 5.20 นะครับ พยายาม sideway อยู่ตรงนี้ไม่หลุดนะครับ
ใช่
แล้วก็ 3 วันแล้วนะครับ มี volume เข้า ทยอยเข้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ขึ้นแท่งใหญ่เรื่อยๆแบบนี้ก็ลุ้น rebound เหมือนกันครับสำหรับทีม
ทีมเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 36 ล้านบาทค่ะ
ทีมมี volume เข้า 3 ล้าน ขายออก2 ล้าน 5นะครับ ถ้าดูแบบนี้ก็จะเป็น sideway
ไซด์เวย์
sideway นะครับ แล้วก็ลุ้นตีกลับด้วยนะครับ มี EMA 89 ที่เท่าไหร่
89 ที่6บาท50
EMA 89 ที่6.50 บาทตอนนี้ยังอยู่ใต้น้ำนะครับ เพราะว่าวันนี้5.80
ค่ะ
บาทนะครับ ตรงนี้ก็ ลุ้นไปเบรกที่เส้น EMA สีฟ้าก่อนนะ
ค่ะ
89 ก่อนนะครับ ค่อยไปเบรกเส้นใหญ่ 200 ที่
ไม่400 4
200 ที่
200
6.21 ครับ ก็คือเส้นสีฟ้าเนาะ
EMA 200มันอยู่ใกล้กว่า EMA 89
เลอ อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคครับ ตัวต่อไปครับ
แนวรับ5บาท60สตางค์แนวต้าน5บาท95สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น6บาท15สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ PTG
PTG ราคา10บาท70สตางค์บวก40สตางค์ค่ะ
วอลลุ่มเข้าแล้วเนี่ยทยอยเข้าเนาะ
ใช่
แล้วก็ เป็นโดดนะครับสำหรับ
ปิดโดด
PTG Time Frame Day จะมี Big Lot ไหมเนี่ย
วิ่ง
Time Frame Day จะเป็นทรงลุ้น rebound กลับนะครับ เพราะว่า ขยับมา 3 วันแล้วนะอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็มี volume เข้าแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไปลุ้น rebound ที่ แท่งใหญ่ก่อนทางบนแท่งใหญ่ 11.70 บาทนะครับ ถ้าเบรกได้ก็จะไปลุ้นที่แท่งนี้ครับ
ค่ะ
12.50 บาท อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับ PTG หุ้นพลังงานนะเนี่ย
P ใช่ PTG เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่175ล้านบาทค่ะ แนวรับ10บาท40สตางค์แนวต้าน11บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น11บาท70สตางค์ค่ะ
พ่อยังไม่ดูนะ เพราะว่ามัน แบงเกอร์มันยังไม่สวย
ใช่แต่ว่าเขามีข่าวนะ
ครับตัวต่อ ว่า
เขามีข่าวว่าเตรียมหารือภาครัฐหลังค่าการตลาดต่ำกว่า2บาทต่อลิตร อันนี้พูดถึงน้ำมันที่ต่ำ
ไม่ใช่ดิแก๊สดิเขาเป็นบริษัทเกี่ยวกับแก๊ส
ราคาดีเซล
น้ำมันนะ ดีเซลใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ หลังราคาตลาดโลกผันผวน ยอดขายน้ำมันโต2หลักจากปริมาณขายที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าตลาดจะโตแค่ 2-3% ค่ะ ข่าวจากข่าวหุ้นแล้วก็ทันหุ้นค่ะ
ข่าวจาก สองแหล่งเลย
ใช่ค่ะ
ครับตัวต่อไปนะครับ ดิกสัน
ไม่ใช่เด็กสดแล้วเหรอ
เด็กซนก็ได้
เอาดีๆถูกค่ะเด็กซนราคา3บาท34สตางค์บวก14สตางค์ค่ะ
วันนี้ขึ้นไปที่3.40 บาทแล้วก็ย่อลงมาเนาะ ครับย่อลงมาท้ายตลาดก็คือปิดไม่สวยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
Time Frame Day จะเป็นทรง rebound กลับมานะครับตรงนี้ rebound กลับมาไปรอ break รอเบรกหรือยัง340เบรกยัง
000มันขึ้นไปแล้วก็ลงมา
รอ ขึ้นไปที่340แล้วก็ลงมานะครับสำหรับ Time Frame Day นะครับมี volume มา4วันแล้ว ตรงนี้นะครับ น่าจะออกทรง overbought ไหม
Overbought แล้ว
ก็รอ หล่นลงมาพักตามแนวรับนะครับสำหรับ
ลงมาก่อนใช่
Dixon
เด็กซุนเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 57 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 22 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 44 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 54 สตางค์ค่ะ
มี volume เข้า 9 ล้านนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขายออก6ล้าน8แล้วก็มี ATC ด้วยนะครับ1ล้าน 2ครับ
ค่ะ
ก็น่าสนใจเหมือนกันว่า จะเป็นทรงยังไง เพราะว่าลงทรงโค้งตัวอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะลุ้นไปต่อแต่ว่าต้องพักก่อนเนาะ
ใช่ ค่ะ
สำหรับ ดิกสันครับ
เด็กซึ่ง
ตัวต่อไปครับ เด็กซนครับ สบาย เด็กซนแล้วก็สบายครับ
<laughs> สบายราคา 9 บาท 20 สตางค์ บวก 60 สตางค์ค่ะ
Time Frame 15 นาทีก็คือขึ้นไปสูงสุดที่ 9.40 แล้วก็ลงมาปิดที่ 9.20 ก็คือน่าจะลุ้น rebound เพราะว่าหล่นลงมาต่ำสุดที่7บาท95 นะครับตรงนี้ แล้วก็มา
ค่ะ
sideway อยู่หลายวัน แล้วก็ยกขึ้นแท่งยกตัววันนี้นะครับ ไปรอลุ้นเบรกที่9บาท80 เท่าไหร่เนี่ย
15
85 9บาท85 นะครับสำหรับเบรกแรก ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปเบรกใหญ่ที่
อืม
12บาท90 ก็แต่ต้องอยู่ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ต้องดูภาวะตลาดก่อน
ใช่
แต่จุดที่พ่อสนใจเพราะว่าตัวที่น่าสนใจน่าจะเป็นสบายวอลเลน2นะ
วอลเลน ค่ะ
ครับสำหรับสบายครับ
สบายเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 343 ล้านบาทค่ะ <coughs> แนวรับ 8 บาท 55 สตางค์ แนวต้าน 9 บาท 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 85 สตางค์ค่ะ
สบายมี volume เข้า 20 ล้าน แล้วก็ขายออก 14 ล้าน ATC 2.9 ล้านนะครับ 3 ล้านเนาะ
ค่ะ ใช่
ครับ ก็น่าจะเป็นทรง sideway up นิดหนึ่งนะครับต้องรอ
อืม
volume เข้า ก็มี EMA 200 ที่ 12.76 ก็คือยังอยู่โซนใต้น้ำนะครับสำหรับ
ได้น้ำใช่
สบายครับ
ตัวต่อไปเลย
ต้องรอไปลุ้นเบรกเท่าไหร่อ่ะ ขอดู time frame day นะ
เมื่อกี้ 9 บาท 85
เมื่อกี้พูดแล้วใช่ไหม พ่อพูดไปแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ กลับไป time frame 15 นาทีก่อน
15 ก่อน
MC
MC ราคา 12 บาท 30 สตางค์ บวก 30 สตางค์ค่ะ
มันจะมีข่าวนะ เมื่อวานนี้ก็เห็นแวบๆ แต่จำไม่ได้ว่าข่าวเกี่ยวกับอะไร
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็วันนี้ปิดโดด ที่ 12.40 แล้วก็ลงมาปิดที่ 12.30 มี volume ทยอยเข้าด้วยนะตรงนี้ถ้าดู
ค่ะ
banker นะครับ ดู banker ทยอยเข้าตรงนี้นะครับก็น่าสนใจเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวต้องไปดูใน eFin ด้วย Time Frame Day จะเป็นทรง
rebound ไหม
ลุ้น rebound ครับ rebound แล้วแหละนะครับ จุดต่ำสุดจะรอบนี้จะเป็นตรงนี้ครับ11บาท50 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นแท่งมา 12 บาท 30 ไปรอต้านใหญ่ที่ 13 บาท 90 ครับสำหรับ
ค่ะ
MC ครับ
MC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value Reduce ที่ 28 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 12 บาทถ้วน แนวต้าน 12 บาท 50 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 13 บาทถ้วนค่ะ
ยังเป็นทรง sideway up นะแบบนี้นะครับ volume เข้า 1.2 ล้านนะครับยังไม่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทรงเขาสวยดีนะเพราะว่า
มาดู
ก็คืออยู่ตรงเส้นเท่าไหร่เนี่ย
อยู่เหนือแล้ว
เหนือเส้น200ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับยืนเหนือเส้น200แล้วก็น่าจะลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ MC มันจะมีข่าวต้องไปฝากไปหาข้อมูลนะครับเพราะว่าอ่านผ่านๆเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปนะครับ STPI
STPI ราคา 3 บาท 66 สตางค์ บวก 16 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ดันท้ายตลาดนะขึ้นไปที่3.70 บาทแล้วก็ลงมาปิดที่ 3.6665 ประมาณนี้นะครับต้องไปดูอาจจะไม่แม่นก็ได้นะ
ค่ะ
ครับ Time Frame Day จะเป็นทรง
Time Frame Day
rebound กลับตัวครับแต่ว่า volume ไม่เยอะเท่าไหร่นะไปรอลุ้นไปรอเบรกที่4บาทก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ง่ายๆเลยนะดูง่ายๆ4บาท จุดต่ำสุดจะเป็น 3.18 ครับตรงนี้นะครับดูตรงนี้ 3.18 แล้วก็ไปรอลุ้นเบรกที่ตรงนี้3บาท89 ก็คือ4 บาทนั่นแหละนะครับสำหรับ
89 4 บาท
STPI ครับ
STPI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง
ต้องดูเพราะมี volume ของ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value Reduce ที่ 8 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 50 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 78 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 88 สตางค์ค่ะ
volume ไม่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะไม่เท่าไหร่แต่ว่าจุดที่สวยจะเป็นตรงนี้ จุดที่สวยจะเป็นจุดนี้ก็คือเขายกตัวนะครับยกตัวเหมือนจะ rebound แล้วนะครับสำหรับ
Rebound
STPI ครับ
ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไป Solar
โซล่าราคา 70 สตางค์ บวก 3 สตางค์ค่ะ
มาดีตั้งแต่ติดสแกนแล้วรอบนู้นนะที่แบบเราเห็นมีสัญญาณ
ใช่
volume ทยอยเข้าเก็บนะแล้วก็แจ้งสมาชิกแล้วด้วยในกลุ่มนะครับสมาชิกในกลุ่มหลายท่านน่าจะเก็บตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับสำหรับโซล่า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะ run trend ได้แต่ต้อง
ดูดีๆ
ณตอนนี้ต้องรอย่อก่อนนะครับเพราะว่าบวกมา2วันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Time Frame Day จะเป็นบวกมา2วันนะครับ sideway วันหนึ่ง ทิ้งใส่นะครับเบรกจุดเดิมแล้วนะครับเบรก71สตางค์หรือยัง ออกขึ้นไปที่เบรกที่72สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่70 สตางค์ก็คือยังขยับอยู่เรา
70
volume นะครับตรงนี้สำหรับโซล่าแต่ว่า ต้องไปลุ้นเบรกก็75 สตางค์ให้ได้ก่อน
ค่ะ
74 75 ประมาณนี้นะครับ ถึงจะลุ้นไปต่อได้ครับสำหรับโซล่าครับ
โซล่าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 10 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 66 สตางค์ แนวต้าน 72 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 74 สตางค์ค่ะ
พ่อจะดูตรงนี้ถ้าตรงนี้มี banker เข้านะ พ่อถึงจะเข้าไปดูใน eFin นะครับ
โอเค
ถ้าไม่มีเข้าก็ไม่ดู ครับตัวต่อไปนะครับ
15
15 นาทีก่อน GCAP
GHAP ราคา 86 สตางค์ บวก 6 สตางค์ค่ะ วันนี้ก็เหมือนจะไซด์เวย์โซนบนไหม
ตัวนี้ก็ sideway ครับ ลุ้น rebound เหมือนกันนะครับขึ้นแท่งมา 1 วัน
ค่ะ
action นะครับแท่ง price action มา 1 วัน แล้วก็ volume ยังไม่เยอะนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะ ยังไม่เยอะสำหรับ
ใช่
time frame day นะครับ ก็ น่าจะไปลุ้นเบรกที่ 92 สตางค์ครับ 91 92 92 ถ้าเบรกได้ก็ลุ้น
ค่ะ
rebound ครับสำหรับจุดแรกนะครับที่จะเบรกสำหรับ GCAP ครับ
GCAP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 82 สตางค์ แนวต้าน 91 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 96 สตางค์ค่ะ
มันปิดไม่สวยอ่ะ มันก็เลยดูไม่สวยนะจริงๆตรงนี้ เขาปิดตรงนี้ไม่สวย แต่ว่าที่เราดูภาพรวมมันจะเป็นขึ้นแท่ง rebound นะครับ
ใช่ค่ะ
ให้สัญญาณ accumulation นะครับสำหรับ GCAP นะครับใน time frame day นะ
เห็นค่ะ
ค่ะ
ตัวต่อไปตัวนี้ตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญ
ตัวต่อไปนะครับ SVT
SVT ราคา 2 บาท 50 สตางค์ บวก 8 สตางค์ค่ะ
บวก8สตางค์ตัวนี้ก็ลุ้น rebound นะตัวนี้ มีหุ้น overbought ตัวเดียวเนาะ2ตัวใช่ไหม
สองตัวใช่
โอเค วันนี้ขึ้นไปที่ 2.60 แล้วก็ลงมาปิดที่ 2.50 ครับสำหรับ SVT ตัวนี้ก็ลุ้น rebound เหมือนกัน เหมือนจะออกข่าวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ ขึ้นไปวันนี้สูงสุดที่ 2.60 แล้วก็ลงมาไปลุ้น rebound แท่งแรกน่าจะเป็น2บาท80นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้า ดันตัวเองขึ้นไปถึง2บาท80ได้ก็ สนใจแต่ว่าจุดที่สวยเขาจะเป็นตรงนี้
อืม ให้กิน
ไฮเกนาชินะครับ ตรงนี้สวย
SVT เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 9 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 2 บาท 44 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 54 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 60 สตางค์ค่ะ
จ้ะ SVT มีข่าวว่า
มีข่าวว่า เศรษฐกิจท่องเที่ยวฟื้นตัวดันยอดขายตู้เวนดิ้งแมชชีน ครึ่งปีแรกเป็นไปตามแผน แล้วก็ชูเทคโนโลยีจ่ายเงินออนไลน์เจาะตลาดผู้บริโภคได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็เหมือนจะเร่งเดินเครื่องปีหลัง ขายตู้สู่เมืองท่องเที่ยว แล้วก็มีรถไฟฟ้าหลากสีด้วย
ก็เป็นตู้
ใช่ค่ะ เหมือน
คล้ายๆพวกสบายพวกเต่าบินหรือเปล่า
เราบินใช่ค่ะ
ประมาณนี้ป่ะ ครับ
คาดทั้งปีนี้ติดตั้งได้ครบ 17,000 ตู้หนุนรายได้ให้เติบโตตามแผนข่าวจากทันหุ้นค่ะ
ครับตัวสุดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ
XPG หุ้น Warrant ที่ราคามากกว่าหุ้นสามัญ
วอลเลนซี่ <laughs> ใช่ XPG Warrant 4ราคา 2 บาท 30 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ
ครับก็ ถ้าดูแบบนี้ก็ ไซด์เวย์โซนบนนะเนี่ยแล้วก็ออกแท่งนะเพราะว่าต้องพักอ่ะ
อืม ใช่
สำหรับพ่อนะเพราะว่ามันบวกมาเยอะแล้วสำหรับหุ้นสามัญก็ด้วย
แล้วก็ อยู่โซนบนแล้วด้วย
โซนบนแล้วอ่ะ
มันไม่บนแต่มันก็เสี่ยง
ทิ้งไส้แล้วนะเนี่ยนะครับเตรียมตัวพัก ถ้ามี volume เข้าก็ดันต่อแต่ถ้าดูภาพรวม time frame day แบบนี้จะเห็นว่ามัน
ไม่มีวอลลุ่ม
ไม่มี volume เข้าเลย
อาจจะมีอยู่แต่ว่าน้อย
เพื่อนที่นั่นก็เพื่อนที่เข้าก็น่าจะ
ไม่ใช่
มันแปลงสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย มันหมดอายุช่วงไหน
เขาจะหมดอายุวันที่ 17 เดือน 4 ปีหน้า
ปีหน้า
ใช่
เมษายนปีหน้า
ใช่ค่ะ
ครับก็ หาข้อมูลครับสำหรับเพื่อนที่ชอบ รายการแปลงสิทธิ์แต่เราเป็นหุ้น swing trade เนาะ
ค่ะ
มีข่าวอะไรไหมครับ
XPG Warrant 4 ตัว XPG ไม่มี XPG Warrant 4 มี Value รายละเอียดที่ 13 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 24 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 38 สตางค์ค่ะ
ยืนนี้มันติดสแกนเราไปแล้วเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
ครับตัวนี้มี volume เข้าซื้อเข้านะครับ98ล้านขายออก70ล้านนะครับมี ATC 23ล้านนะครับแต่ว่า ไม่มี NVDR นะครับ
อืม
ตัวนี้ ตรงนี้ต้องน่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนพ่อจะมีตาราง NVDR ต่างชาติซื้อเข้าขายออกเป็นยังไงวันนี้
ต่างชาติซื้อเข้าขายออก
สำหรับตัวนี้หุ้นสามัญนะครับXPG ก็ขึ้นแท่งไปลุ้นที่1บาท25สตางค์ต้องรอเบรก1บาท25ให้ได้ก่อน1บาท 25สำหรับเส้น
ยี่
EMA 200นะครับก็
ค่ะ
1.2466 ก็จะปัดขึ้นไปเป็น
อืม 25
1.25 สำหรับ EMA 200 ของ XPG หุ้นสามัญนะครับนี่ครับสำหรับ
PG ค่ะ
นี้พ่อพูดรอลูก พูดเลยค่ะ
มาถึงอันนี้ใช่ไหม แล้วก็วันนี้มีต่างชาติซื้อเข้า 1,464 ล้านบาท กองทุน 278 ล้านบาท โบรกเกอร์ 106 ล้านบาทค่ะ แต่ว่า
รายย่อย
รายย่อยก็ยังขายออกอยู่ที่
ต้องออกทำกำไรเพราะว่าเข้าเมื่อวานแล้วหุ้นมันดันต่อนะครับแล้วก็มี
1,848 ล้านบาทค่ะ
big lot ไหม ครับ
Big Loss มี LHFG 9 ล้านบาท
ธนาคาร
บ้านปู
นะ
8 ล้านบาท แล้วก็ J-Mart 4 ล้านบาทค่ะ
ก็หุ้นเกี่ยวกับ iPhone นะโอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ